สวัสดีค่ะ กับสวัสดี FC สุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะ กลับมาสู่ช่องกินไปคุยไปตามสบายคุณนายอีกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะมาฮอดเดนมาร์กแล้วเด้อพี่น้องจ้ากำลังพากันย่างเดินชมวิวทิวทัศน์เบิ่งพี่น้อง สงสัยมื้อนี้ฝนสิตกแล้วจ้าแดดสิออกก็บ่ออกดอก เบิ่งพี่น้อง บริเวณล้อมรอบของเดนมาร์กเนาะจ้าเนาะ What is this town? I forget.
Køge. Køge.
เคอเกต
Køge.
เมืองนี้สิเป็นเมืองเคอเกตนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ภาษาไทยสิเป็นเคอเกต
Køge.
เคอเกต
South of Copenhagen.
อันเว้ายากอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ในเขตของโคเปนเฮเกนคือกันล่ะจ้าพี่น้อง มื้อแลงกะสิพากันไปกินซีฟู้ดเนาะจ้าเนาะ นี่พี่น้องจ้าเบิ่งเดินไปด้วยกันจ้าพี่น้องจ้าชมล้อมรอบเดนมาร์กจ้าอันนี้ก็อยู่ในเขตโคเปนเฮเกนคือกันนะจ้านี่ พี่น้อง
And here's the harbor to the left here.
Yeah.
Very beautiful.
อันนี้ก็สิอยู่ในเขตอันโคเปนเฮเกนคือกันจ้าแต่ว่า เขาก็สิแยกออกเป็นกิ่งเป็นเมือง เป็นจังหวัดเป็นอำเภอคือจังบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง
Film here to the left.
เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะโอ้สวยงามมากเลย Look like we been here before what ฮะเบิ่งพี่น้อง มีวงดนตรีเนาะจ้าเนาะขอบคุณ FC สุผู้สุคนฝั่งลาวฝั่งไทยฝั่งต่างประเทศเนาะจ้าเนาะที่เขามากดติดตามให้ที่เขามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้าเนาะไปชมนำกันเลยจ้าว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้าเนาะเดนมาร์กนี่สิเป็นอีหยังที่ผ่อนคลายนะจ้าพี่น้อง เป็นเมืองที่ผ่อนคลายผู้คนหลากหลายนะจ้าตรงนั้นก็สิเป็นหม้องจอดรถ ตรงนี้ก็สำหรับไอ้จักรยานที่เขาจอดไว้เนาะจ้าเนาะพี่น้องจ้าอันนี้ผู้คนก็กินดื่มกัน
Ja, ni var så jävla god ja.
Og nu skal vi have noget jazz.
Ja.
Er der nogen, der kan lide jazz?